ประเด็นต่อไปที่อยากจะนำเสนอก็คือในส่วนของการกระทำความผิดด้วยความจำเป็น การกระทำความผิด ด้วยความจำเป็นเนี่ยประมวลกฎหมายอาญาบัญญัติไว้ในมาตรา หกสิบเจ็ด ถูกไหมครับ ถ้าเราไปดูในส่วนของประมวลกฎหมายอาญามาตรา หกสิบเจ็ด เขาบอกเราว่า นะครับ การกระทำความผิดด้วยความจำเป็นตามความในมาตรา หกสิบเจ็ด แห่งประมวลกฎหมายอาญาบอกเราว่าผู้ใดกระทำความผิดด้วยความจำเป็น หนึ่ง เพราะอยู่ในที่บังคับหรือภายใต้อำนาจซึ่งไม่สามารถหลีกเลี่ยงหรือขัดขืนได้หรือ สอง เพราะเพื่อให้ตนเองหรือผู้อื่นพ้นจากพยันตรายที่ใกล้จะถึงและไม่สามารถหลีกเลี่ยงให้พ้นโดยวิธีอื่นใดได้ เมื่อพยันตรายนั้นตนไม่ได้ก่อให้เกิดขึ้นเพราะความผิดของตน ถ้าการกระทำนั้น ไม่เป็นการเกินสมควรแก่เหตุแล้วผู้นั้นไม่ต้องรับโทษ นะครับถ้าเข้าหลักเกณฑ์เข้าเงื่อนไขของมาตรา หกสิบเจ็ด เนี่ย ผู้กระทำไม่ต้องรับโทษนะครับผู้กระทำไม่ต้องรับโทษ นะ ทีนี้ ในส่วนของมาตรา หกสิบเจ็ด มันจะแยกออกมาพิจารณานะครับถ้าเราพิจารณา ตามความในมาตรา หกสิบเจ็ด อนุสอง ในวงเล็บสองนะ ที่บอกว่าเพราะเพื่อให้ตนเองหรือผู้อื่นพ้นจากพยันตราย ที่ใกล้จะถึงและไม่สามารถหลีกเลี่ยงให้พ้นโดยวิธีอื่นใดได้เมื่อพยันตรายนั้นตนไม่ได้ก่อเกิดขึ้นเพราะความผิดของตนเนี่ย เราจะเห็นว่าในกรณีของ วงเล็บสองเนี่ย ผู้กระทำนะครับได้กระทำด้วยความสมัครใจของเขาเอง แต่ถ้าหากว่าเป็นกรณีของวงเล็บหนึ่งเราจะเห็นว่าเพราะอยู่ในที่บังคับหรือภายใต้อำนาจซึ่งไม่สามารถหลีกเลี่ยงหรือขัดขืนได้นั้น เขาอยู่ภายใต้อำนาจไม่สามารถหลีกเลี่ยงขัดขืนได้แสดงว่าเขาทำอะไรลงไปนั้นเขาสมัครใจไหมอ่าไม่สมัครใจถูกไหมครับอ่า นี่คือเงื่อนไขของมาตรา หกสิบเจ็ด อนุหนึ่งกับอนุสองนะครับ ทีนี้ครับ ประเด็นต่อมาก็คือมาตรา หกสิบเจ็ด เนี่ย กฎหมายให้เราหลีกเลี่ยงก่อนนะครับหมายความว่าให้หนีก่อน และถ้าหนีไม่ได้ให้ใช้วิถีทางที่น้อยที่สุด นะครับให้ใช้วิถีทางที่น้อยที่สุด อย่างเช่น A ใช้ปืนเนี่ยขู่ B ให้ไปต่อย หรือว่าใช้มีดแทง C ก็ได้แล้วแต่จะเลือก แบบนี้ไอ้ตัว B จะต้องเลือกนะครับจะต้องเลือกวิถีทางที่มันเบาที่สุดที่น้อยที่สุดก็คือต้องใช้ หมัดต่อยไม่ใช่ใช้มีดแทงนะครับแบบนี้ นะแต่มีเงื่อนไขอยู่ว่า B จะต้องหนี จากการข่มขู่ของ A ก่อน ถ้า B หนีไม่ได้นะครับก็ให้ B เลือกที่จะต่อย B จะไปเลือกใช้มีดแทง C ไม่ได้ นะครับอ่าเพราะว่าถ้า B เลือกวิธีการใช้มีดแทง C B จะมาอ้างว่าการกระทำของเขาเป็นการกระทำด้วยความจำเป็นตามความแห่งประมวลกฎหมายอาญามาตราหกสิบเจ็ด อนุหนึ่ง ไม่ได้นะครับไม่ได้ นะ เมื่อ B ใช้มีดแทง C หลายทีอย่างนี้ถามว่า มันจะเป็นการเกินกว่าเหตุตามความในมาตราหกสิบเก้าหรือไม่เราจะเห็นว่ามันไม่เป็น จำเป็นเกินกว่าเหตุตามความในมาตราหกสิบเก้าเพราะมันจะเป็นเกิน กว่าเหตุเกินสมควรแก่เหตุตามความในมาตราหกสิบเก้าได้นั้น มันจะต้องเป็นการกระทำด้วยความจำเป็นตามความในมาตราหกสิบเจ็ดเสียก่อน ไม่ใช่อยู่ๆมันกระโดดมามาตราหกสิบเก้าแบบนี้ไม่ได้นะครับ เมื่อมันไม่เข้าหลักเกณฑ์เข้าเงื่อนไขของมาตราหกสิบเจ็ดแล้วก็ไม่ต้องไปพิจารณาว่ามันเกินกว่าเหตุเกินสมควรแก่เหตุตามความในมาตราหกสิบเก้าหรือไม่นะมันต้องเป็นหกสิบเจ็ดก่อนจึงจะไปดูหกสิบเก้าถูกไหมจึงจะไปดูหกสิบเก้า ถ้าไม่เป็นหกสิบเจ็ดเนี่ยอันเนี้ยก็ไม่ต้องไปพิจารณาหกสิบเก้า นะครับ ทีนี้ถามว่า ไอ้เรื่องเจตนาพิเศษเพื่อให้ตนเองหรือผู้อื่นน่ะพ้นจากพยันตรายอ่ะ ถามว่าระหว่างผู้กระทำกับบุคคลที่เป็นผู้อื่นน่ะมันจำเป็นต้องมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดเหนียวแน่นกันไหม ไม่รู้จักกันได้ไหม แบบนี้ไม่ไม่ไม่ต้องนะครับคือไม่จำเป็นต้องมีความสัมพันธ์กันไม่รู้จักกันเลยก็ได้เรามีเจตนาจะช่วยเขาให้พ้นจากพยันตรายนะครับอ่าแต่เราจะต้องมีเจตนาพิเศษนะครับเพื่อให้ตนเองหรือผู้อื่นพ้นจากพยันตรายถ้าไม่มีเจตนาพิเศษเราอ้างจำเป็นตามความในมาตราหกสิบเจ็ดไม่ได้นะครับอย่างเช่น A ใช้ปืนจี้ B ให้ B ขับรถหลบหนีตำรวจด้วยความเร็วสูงในเวลากลางคืน A ใช้ปืนจี้ B ให้ขับรถหลบหนีตำรวจด้วยความเร็วสูงในเวลากลางคืน โดยบังคับ B ไม่ให้เปิดไฟหน้ารถไม่ให้เปิดไฟทั้งหมดอะนะครับทีนี้ B เขาก็กลัวเขาจึงทำตามที่ A สั่งทุกประการ รถของ B นะครับพุ่งชน C จนถึงแก่ความตายอย่างเงี้ย พุ่งชน C จนถึงแก่ความตาย B นะครับ B จะไม่มีความผิด ตามประมวลกฎหมายอาญานะไม่มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาเพราะว่าบุคคลในภาวะวิสัยและพฤติการเช่นเดียวกับ B นั้น โดยทั่วไปเขาก็ไม่อาจใช้ความระมัดได้ ไม่อาจใช้ความระมัดระวังได้ดีกว่านี้ นะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องถือว่า B ไม่ได้ประมาท นะครับไม่ได้ประมาทไม่ไม่ไม่ได้ประมาท ในความตายของ C นะครับในกรณีนี้เราจะเห็นว่าไม่ต้องไปใช้ มาตราหกสิบเจ็ดไม่ต้องอ้างเหตุจำเป็น เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า B เขาไม่ได้มีเจตนาพิเศษเพื่อให้ตนเองหรือผู้อื่น นะครับ พ้นจากพยันตรายไม่ได้มีเจตนาพิเศษ จะฆ่าใคร นะครับ B ไม่มีความผิดฐานประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายตามความในมาตราสองร้อยเก้าสิบเอ็ดด้วย ไม่มีความผิดฐานนี้ด้วย นะครับ แต่ A ครับ A จะมีความผิด ต้องรับผิดในความตายของ C ถูกไหมต้องรับผิดในความตายของ C เนี่ย ตามความใน ประมวลกฎหมายอาญามาตราสองร้อยเก้าสิบเอ็ดก็คือประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย นะ กรณีนี้ถือว่า A เป็นผู้ประมาทเองนะครับ A เป็นผู้ประมาทเอง ทีนี้ถามว่ากรณีของมาตราหกสิบเจ็ดการกระทำด้วยความจำเป็นนั้นในวงเล็บสองที่บอกว่าเพื่อให้ตนเองหรือผู้อื่นพ้นจากพยันตรายที่ใกล้จะถึงและไม่สามารถหลีกเลี่ยงให้พ้นโดยวิธีอื่นใดได้นั้นเมื่อพยันตรายนั้น ผู้กระทำไม่ได้เป็นผู้ก่อขึ้น อย่างเงี้ยไม่ได้มีส่วนร่วมกับพยันตรายที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ย ไอ้พยันตรายดังกล่าวนั้น นะครับพยันตรายดังกล่าวตามความในมาตราหกสิบเจ็ด อนุสองนั้นมันจะเกิดจากอะไรก็ได้นะครับ เพราะกฎหมายไม่ได้ใช้คำว่าพยันตรายอันละเมิดต่อกฎหมายเหมือนกับมาตราหกสิบแปด พยันตรายที่ใกล้จะถึงเนี่ย มันเกิดจากอะไรก็ได้ ก็หมายความว่าถ้าหากว่าเราไม่จัดการอย่างใดอย่างหนึ่ง ลงไปในขณะนั้นพยันตรายนั้นต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนจำไว้นะครับ ถ้าเราไม่จัดการอย่างใดอย่างหนึ่งลงไปในขณะนั้นพยันตรายนั้นจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน นะแต่ถ้าหากว่าพยันตรายมันยังอยู่ห่างไกล กว่ามันจะเกิดเนี่ยเราจะอ้าง เหตุจำเป็นตามความในมาตราหกสิบเจ็ด วงเล็บสองอย่างเงี้ยไม่ได้อย่างเช่นเขาบอกว่าวันที่หนึ่งเมษายนเนี่ยจะเกิดพายุใหญ่นะครับน้ำอาจจะท่วมหาดใหญ่เงี้ยเราก็กลัวว่าน้ำจะท่วมเราไปขุดถนนซะก่อนอย่าให้น้ำท่วมบ้านอย่างเงี้ยในกรณีแบบนี้เราจะอ้าง มาตราหกสิบเจ็ดวงเล็บสองกระทำด้วยความจำเป็นเพื่อให้ตนเองหรือผู้อื่นพ้นจากพยันตรายที่ใกล้จะถึงไม่ได้เพราะว่าพยันตรายนั้นมันยังอยู่ไกล นะครับอยู่ห่างไกลจาก จากจากที่มันกำลังจะเกิดเนี่ยพยันตรายยังอยู่ห่างไกลเนี่ยจะอ้างเหตุจำเป็นตามความในมาตราหกสิบเจ็ดไม่ได้ นะครับอ่า นะ ที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือพยันตรายที่บอกว่ากฎหมายบอกว่าพยันตรายนั้นตนต้องไม่ได้ก่อให้เกิดขึ้นเพราะความผิดของตนหมายถึงอะไร ก็หมายความว่าถ้าเราก่อพยันตรายนั้นขึ้นเราจะมาอ้างเหตุจำเป็นตามความในมาตราหกสิบเจ็ดอนุสองไม่ได้ แต่มันก็ไม่ตัดสิทธิผู้อื่นนะครับที่จะให้ ความช่วยเหลือแก่เราได้ นะฮะก็หมายความว่ากฎหมายไม่ได้ตัดสิทธิบุคคลที่สามนะอย่างเช่น เรา จุดไฟเผา เนี่ยจุดไฟเผาเนี่ยแล้วไฟไหม้เนี่ยพยันตรายนั้นมันเกิดจากเราไหมเกิดจากเรานะทีนี้การที่เราจะหนีไฟไหม้ได้เนี่ยเราต้องทุบกระจกบ้านออกไป นะอาจจะเป็นบ้านคนอื่นอย่างเงี้ยพยันตรายที่เกิดขึ้นน่ะมันเกิดขึ้นจากเราถ้าเราทุบกระจกออกไปเราจะ อ้างเหตุตามความในมาตราหกสิบเจ็ดอนุสองไม่ได้ แต่กฎหมายไม่ห้ามไม่ตัดสิทธิ์ผู้อื่นบุคคลที่สามที่มาช่วยเรานะอย่างเช่นตำรวจเห็นตำรวจเขาก็ไปทุบกระจกเพื่อเราออกมา การที่ตำรวจทำลายทรัพย์สินของผู้อื่นน่ะเขาจะได้รับการคุ้มครองตามความในมาตราหกสิบเจ็ด วงเล็บสองถูกไหม เขาทำไปเพื่อตนเองหรือว่าผู้อื่นคือเรานั่นแหละพ้นจากพยันตรายที่ใกล้จะถึงและไม่สามารถหลีกเลี่ยงให้พ้นโดยวิธีอื่นใดได้เมื่อพยันตรายนั้นตัวตำรวจนั้นก็ไม่ได้ก่อเกิดขึ้นแต่เราก่อนะ แต่เราเราไม่ได้อ้างมาตราหกสิบเจ็ดไง นะครับกฎหมายบอกว่าไม่ตัดสิทธิผู้อื่นที่จะให้การช่วยเหลือเราคือไม่ตัดสิทธิบุคคลที่สาม แต่ที่สำคัญนะครับความในมาตราหกสิบเจ็ดเนี่ย ต้องเป็นการกระทำต่อผู้เสียหาย ไม่ใช่กระทำต่อผู้ละเมิดก็คือกระทำต่อบุคคลอื่นนะ นะครับอ่า นะทีนี้ครับมาตราหกสิบเจ็ดเนี่ยต่อให้เรา เราไปช่วยคนอื่น นะครับแล้วคนที่เราช่วยเพื่อให้ผู้อื่นพ้นจากพยันตราย คนนั้นเป็นคนผิดเป็นฝ่ายผิดนะครับถามว่าเราอ้างจำเป็นได้ไหมก็อ้างได้ไงมันก็ใช้หลักเกณฑ์ไม่ห้ามบุคคลที่สามไงต่อให้คนที่เราไปช่วยนั้นเป็นผู้ก่อให้เกิดพยันตรายนั้นขึ้นก็ตามนะครับ มาตราหกสิบเจ็ดถ้าไม่เกินกว่าเหตุไม่เกินสมควรแก่เหตุเนี่ยนะครับเรามีความผิดไหมมีความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษนะครับไม่ต้องรับโทษอ่า